กราบสวัสดีทักทายพี่น้องทุกหม่องทุกที่ เอฟ ซี ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม บ่ว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ในประเทศไทย หรือว่าไปอยู่ต่างประเทศนะครับผม มาพบมาพ้อกันช่วงนี้ก็บรรยากาศช่วงค่ำๆครับพี่น้อง มาพ้อกันอยู่ในรถครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ ช่วง ตะเว็นตกดินไปแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังเดินทางครับผม อยู่ระหว่างเส้นทางนะครับ จากเมืองร้อยเอ็ดครับผมเส้นทางสายหลัก ร้อยเอ็ดนะครับผม เส้นนี้ก็ไปพุ่นแล้วครับพี่น้องมุ่งหน้าสู่ เมืองสวงสุวรรณภูมิ ไปถึงสุรินทร์พุ่นแล้วครับพี่น้อง ศรีสะเกษสุรินทร์พุ่นแล้วครับพี่น้องผมบุรีรัมย์นางรองไปพุ่นแล้วครับผม พอดีมื้อนี้จะไปหาเพื่อนครับผมเพื่อนโทรมานัด นะครับเพื่อนโทรมานัด ไป คุยกันจังหน่อยครับพี่น้องเพื่อนฮักเพื่อนแพงกันเพื่อนมีธุระหยังก็บ่ทราบครับผมโทรมานัดให้ไปหา โอ้ยถนนไหม โทรมานัดให้ไปหานะครับผมไปนั่งคุยกันจังหน่อยเพิ่นว่าคุณนะครับพี่น้องอยู่ที่ร้านชาบูหมูกระทะ นะครับผมของเพื่อนนะครับผม ก็สิไปนั่งพบปะคุยกันจังหน่อยครับพี่น้องหลังจากที่เหน็ดเหนื่อยการงานมาตลอดมื้อครับผม บ่ค่อยได้ไปไสครับพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ยากเวียกยากงาน หลายอย่างหลายแนวครับผม ยากน้ำไห้น้ำหน้าน้ำหัวน้ำสวนครับพี่น้องบ่ค่อยมีเวลาว่างเลย วันนี้ตกแรงๆมากครับพี่น้องเพราะมีเวลาว่างจากการจากงานครับผมก็ ไปพักผ่อนกับหมู่กับพวกจักหน่อยก่อนครับผมบ่ฮู้ว่าหมู่พวกมีธุระหยัง ก็คงจะบ่มีหยังนะครับพี่น้องเพื่อนฮักเพื่อนแพงกัน ทีมงานนะครับผมคิดฮอดคิดถึงกันครับผมบ่ได้พ้อได้พบกันดน ได้นั่งพบปะคุยกันก็ มีเวลาว่างเวลาพักผ่อนก็ไปคุยกันจักหน่อยครับพี่น้อง ช่วงระยะเดินทางก็เอาบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยครับผม ตอนนี้ก็ค่ำแล้วครับพี่น้อง ตะวันตกดินนะครับผม เหลือแสงพอเหลือๆครับพี่น้องผม ตามถนนหนทางก็เปิดไฟสว่างไสวครับพี่น้องตอนนี้ เบิ่งท้องฟ้าก็ มืดแล้วครับผมตอนนี้ มืดค่ำแล้วครับผม แสงตะเวนก็เริ่มจะหายไปแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้ เดี๋ยวเดินทางไปบ้านเพื่อนจังหน่อยครับผมไปร้าน ชาบูหมูกระทะของเพื่อนนะครับพี่น้องเพื่อนเปิด ร้านชาบูหมูกระทะนะครับผม ไปพบปะคุยกันจังหน่อยก่อนครับพี่น้องเป็นการพักผ่อน ผ่อนคลายสมองจังหน่อยครับพี่น้องผม นี่ครับจะไปยูเทิร์นรถกลับไปครับผมจริงๆอาร้านผ่านมาแล้วเลยครับพี่น้องมันบ่มีทางเดียวก็ต้องมายูเทิร์นรถกลับครับผม โอ้สายเขาพอดีเพื่อนโทรมาหาพอดี อ่ะเดี๋ยวกำลังยูเทิร์นรถกลับครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศนะครับ ซึ่งบางท่านก็อาจจะเคยเห็นแล้วนะครับผมเป็นร้านเพิ่นกับถือว่าใหญ่อลังการพอสมควรนะครับพี่น้องถือว่าอลังการมากๆก็ว่าได้นะครับผม พาพี่น้องไปชมบรรยากาศร้านชาบูหมูกระทะของเพื่อนครับผม เพิ่นเปิดใหญ่เด้ครับพี่น้อง อลังการนะครับผม อยู่ติดกับถนนใหญ่เนี่ยครับพี่น้องถนนสายหลักจาก ร้อยเอ็ดนะครับผม เส้นร้อยเอ็ดสุรินทร์นี่แหละครับพี่น้อง ขึ้นมาจาก อ่า จะอยู่ทางด้านทิศใต้นะครับของจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมเนี่ยถนนเส้นนี้นะครับผมออกจากจังหวัดร้อยเอ็ด มุ่งหน้าสู่ทางทิศใต้ครับผมลงพุ่นนะครับพี่น้องไปจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์นางรอง จันทบุรีพุ่นนะครับพี่น้องผมถนนเส้นนี้นะครับผม ใกล้จะถึงแล้วครับพี่น้องนะ ใกล้จะถึงแล้วครับผมเบิ่งไฟสว่างไสวครับพี่น้อง ใกล้จะถึงแล้วเพื่อนก็จะคงจะรอแล้วครับผม ทีมงานสามเกอครับพี่น้อง อ่าจะถึงแล้วครับผมจะถึงแล้ว เดี๋ยวพี่น้องจะเห็นครับผม เดี๋ยวหาที่จอดรถกันครับพี่น้องถึงแล้วตรงนี้พี่น้องปัดเท้า อลังการงานแต่งครับผมบางทีละ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับผม ถึงแล้วครับพี่น้องถึงแล้วถึงแล้วเลี้ยวเข้าก่อน หาที่จอดรถครับผม นี่ทางเข้าทางออก อลังการงาน สร้างครับผมอ๋อโธ่ คุณนะ เพื่อนรักยืนจังจะรออยู่หน้าร้านผมครับพี่น้อง คักขนาดเลยเพื่อนก็ได้ เป็นเพื่อนฮักเพื่อนแพงกันครับผม มีหยังกับไปมาหาสู่แบ่งปันกันกินครับพี่น้อง เพิ่นมีฐานะดีมากเลยครับพี่น้องมีห้องเย็นมีหยังหลายๆอย่างครับพี่น้อง หลายสาขา แต่ว่าเพื่อนก็ยังคือเก่าครับผมคือกันกับที่คบมาตั้งแต่ว่าท่านมีหยังบุญล่ะ ดีน้ำกันคือเก่าครับผมมีหยังกับแบ่งปันกันกินคือเก่า ถึงแล้วครับเบิ่งเนี่ยพี่น้องปอดท้อ อลังการงานสร้างมากเลยครับพี่น้อง อ่ะถึงแล้วครับพี่น้องบ้านนี้ เดี๋ยวขอไปหาเพื่อนจักหน่อยก่อนก็ขอจบคลิปไปซ้ำนี้ก่อนครับผม พบกันใหม่คลิปต่อไปครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็โชคดีสุขทุกคนครับผม ขอพี่น้องโชคดีมีความสุขครับผมพบกันในร้านครับพี่น้องวันนี้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม